ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับส่วนราชการแต่เนื่องจากกระทรวงเกษตรนั้นมีหน่วยงานมาก ถึง 35 หน่วยงานก็เลยแยกมาคุยกันต่างหาก มีนโยบายที่จะให้ขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกันเนี่ยก็คือเน้นปัญหาเร่งด่วนของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เน้นของการบูรณาการ งานร่วมกัน และบางครั้งเนี่ยปัญหาที่แก้ระดับจังหวัดไม่ได้เนี่ยต้องรอนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีก็จึงได้ส่ง รัฐมนตรีทั้งคณะมาช่วยกันดูแล 77 จังหวัดครับ แล้วก็ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลจังหวัดพิษณุโลกก็เข้ามาดูเพื่อลดขั้นตอน ลดปัญหา ระบบราชการนะครับเพื่อให้การแก้ปัญหานั้นรวดเร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็การสร้างทำความเข้าใจ ของข้อสั่งการของคณะรัฐมนตรีที่จะมีผลต่อหน่วยราชการแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติได้มาตรวจเยี่ยมนะครับและจะมอบนโยบาย การขับเคลื่อนงานภาคการเกษตรให้แก่พวกเราชาวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก่อนอื่นครับผมให้ขออนุญาต สหกรณ์ที่มา ร่วมประชุมในวันนี้ได้กรุณาแนะนำตัวให้ท่านประธานได้รับทราบครับ
ภารกิจของหน่วยงานท่านหน่อยนะครับได้ทีเดียวเลย เชิญครับ
สวัสดีครับผมเชนจุมดำครับ เกษตรจังหวัดพิษณุโลกครับ
สวัสดีครับผมชำนาญจูเที่ยงผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกครับดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในจังหวัดพิษณุโลกครับขอบคุณครับ
สำนักปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลกนะครับในส่วนของกรมปศุสัตว์นะครับก็ดูแลกฎหมายทั้งหมด7ฉบับนะครับ ดูแลด้านสุขภาพสัตว์ด้านมาตรฐานของ ด้านปศุสัตว์ต่างๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเนื่องคุณวรรณโกผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่6ค่ะก็ดูแลกำกับ
น้ำและแหล่งน้ำสาธารณะทั่วไปครับ
นี่เป็นหลักนะ
รับผิดชอบ4จังหวัดครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยและพิจิตร มีหน้าที่ผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำธรรมชาติศึกษาวิจัย สัตว์น้ำหายากสัตว์วิกฤตนะฮะ ก็ศึกษาวิจัย ด้านอื่นๆกับเกี่ยวกับแหล่งน้ำครับ
จังหวัดพิษณุโลกก็คือการวางระบบบัญชีให้กับสถาบันเกษตรกร ซึ่งในจังหวัดพิษณุโลกมีทั้งหมด 175 แห่ง แล้วก็มีการสอบบัญชีและกำกับมาตรฐานของสหกรณ์ที่เข้าสู่ภาคเอกชนค่ะ
ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำรักษานเรศวรทำหน้าที่บริหารจัดการน้ำของเขื่อนนเรศวรที่อำเภอพรหมพิรามครับ